งัดหลายเบาหวานคอยคืน สุนทรีกวีแต้ม แก้มคำคมนิยมว่า นิทานเก่าเอามาจาพันนาไปต่อเรื่องบ่มีสาธาที บุรพาปลายพี เมืองดานแดนละอังเดี๋ยวนี้เป็นกะลียกหมู่มันมา ตอง ฝนบ่ห้อยหำพื้นหลายปีกะแห้งเหี่ยว พฤกษาชาติพันเขียว เกิดเรื่องหลงลนการนานแล้วอีพอตา มวลประชาทุกนากะอิดอ่อนนอนตรอม ใจบ่หวนคิด หำคะนิ่งบ่มีแล้ว
พระธิดาแห่งเจ้า จอมเกศสงเส ความโศกีบ่มีหายห่วงประชาชาวบ้าน แม่นไปบ่อนบ้านว่าเอาไหลสถานก็คือเก่า จากแม่นทุกข์แห่งเจ้าแสนเศร้าบ่สวงหาย ย่านสิเสียเขตขายเมืองสิเป้าเป็นศูนย์ พลาบุญบ่น้ำพาสิทุกข์จนหนหอน แม่เข้มพ้นขานิ่งอ่อโศกาอุรา หัว สงสารปวงภัยน้อย มันแสนหอนอยู่พระไทย เอ่ยพี่น้องเอ่ย
ผู้ฟังเอ๋ย บุรพาเมืองบานเกิดกันดานแห่งเหี่ยว แต่ก่อนเคยสีเขียวเดี๋ยวนี้เหลืองลาหล่นค้นจนให้ขาดเขินปีนี้ฝนฟ้าบ่ตกต้องตามฤดูกาลเกิดภาวะแห้งแล้งเครื่องบรรณาการที่เคยส่งต่อเมืองแสนป่างปีนี้ก็เลยขาดส่ง ของสิยูสิกินแต่ละมือในเวียงในวังก็ยังยากอยู่ เอ สิเฮ็ดจังไดดีเนาะ ฟ้าฝนจะสิตกต้องตามฤดูกาลนี่ล่ะฮะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
มาแต่งงานทั้งไหนล่ะขุนจาน
งัดจุแก่ห่านล่ะพระเจ้าค่ะ
<laughs> ว่าไม่นอนหลับ
ผู้ใดว่าผู้ขานอนหลับใครเขาพูดเสียงแหบที่ได้ล่ะ
เมียนอยู่เด่นเหรอเนาะ
ขอถวายบังคมย่าเพพระเจ้าค่ะ
ย่าพอย่าเม
เอา เอื้อนแจ้กันรถไปยังไงอะพอ
ว่าได้เอิ้นโตดได้บ่แม่นเล่นไฮโลเดี๋ยวนี้
ว่าจักละเนาะไม่หยังคือส่งพังเหงาแต่ว่าติว่าไตหาคือไก่ตีผู้ขาตติ
เงาหันแล้วคุณจ่าเลยตอนนี้แผ่นดินของเขามันเกิดแห้งแล้งฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลเราจะทำเยี่ยงใดดีล่ะฮะ
โอ้แสดงว่าฝนไม่ตกหรอ
แม่นแล้ว
ผู้ขาไปเปลือกน้องกับพอเงียบปัน
ปรึกษาปรึกษา
เออมันอยู่น้ำกันละน้องกับสากระได ไปปรึกษากับพ่อเงี้ยหัวนกขมานั่นแหละก็ที่มาซา
พญาหวนเราทำนายดวงชะตาบ้านเมืองเฮาว่าไงฮะ
เราทำนายแล้วเราหนีไปตัดรอยเมืองการเนี่ยแลนแล้ว
ทำนายอะไรไว้แล้วแล้วก็หนีไปตัดอ้อยเลยว่าสันเถอะ
ว่าบ้านเมืองเฮาซาตาตกแต่โดนแล้วเนี่ยพอเอ้ย ขันอยากให้บ้านเมืองกลับบ้านเจริญรุ่งเรืองคือเก่าเด็เปลี่ยนพญานางเมืององค์ไม่พนาวาละวาหัน
คุณจาน เราสิเปลี่ยนพญานางเมืององค์มาเฮ็ดจังไดกันฮะเราเดี๋ยวมีแต่ลูกสาวสีสุร่างปางทิพย์นะ การปกครองบ้านปกครองเมืองเขาต้องใส่สุภาพบุรุษตัวปกครองบ้านปกครองเมืองนะผู้ชายผู้ชาย
ต้องให้ผู้ชายตีพระองค์
แม่นแล้ว
พระพระธิดาผู้งามปฏิบัติพระธิดาแต่งงานเอาพระราชบุตรเคยขึ้นนางเมืองกระไรต้นตัวพระเจ้าค่ะ
สีสุร่างปางทิพย์ มีชายใดถึกตาต้องใจลูกหรือไม่ล่ะฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะสีสุร่างกับปางทิพย์ยังบ่ทันได้มีชายใดที่ถึกตาต้องใจเลยเพคะเสด็จพ่อ
มักเบายังบ่ท่านได้เปลี่ยนด้วย
แสดงว่าเราบ่มักผู้ชาย
มักแต่ว่ามักบ่ท่านได้เปลี่ยนยังบ่ท่านมีคนถือใจด้วยเลย
ทหารทุกคนนี่เพราะว่าที่นางเมืองมาเป็นพระราชบุตรเขยที่รักในติพระธิดา ทหารทุกนี่แหม่
บ่มีทหารสุนีบ่มีผู้ชายจากคนในดันคุณ
มี
เป็นไปได้จังไหนขุนทหาร
ผู้ชายอยู่
ผู้ชายแนวใด
ผู้ชายขา
มันไหลมาแต่ย่าพอพุทธกัน จังสี่ดอกย่าพอ
ว่างในคุณจ่า
เดี๋ยวนี้ผู้ขาใส่ขุนบอลไปลาดตะเวนเบิ้งบริเวณบ้านเมื่อเขามาถามฉันทุกทุกดิบจักที่เป็นจังไหนเดี๋ยวห้ามเพิ่นมาไล่งาน
มาเลยท่านขุน
โอ้ มาเลย
ข้อเดชะพระองค์ท่าน
ว่าจังไดขุนบอดฮะ
ณขณะนี้นั่นนะได้มีกองทัพทหารจากเมืองของพญาแสนปั่นพระเจ้าค่ะพระองค์
ฮะ
กองทัพทหารจากเมืองของพญาแสนปั่นได้ล้อมรอบเมืองของพวกเขาไว้เบิดแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ หมายความว่า พญาแสนปางได้ส่งทหารมาท่วงเครื่องราชบรรณาการที่เขาขาดสองปีนี่อย่างแน่นอน
น่าจะเป็น
จะทำอย่างไรดีล่ะฮะแม่นม
พระเจ้าจังไหนดิ
แม่นม
พระโอ พระโอนมไม่ยอมนะชานมตัวเล่ๆประกาศดอกนมไม่ยอมหรอก
แม่นตัวอย่างนั้นนะพระองค์
คุณจาน
เนี่ยพอ
แปลให้เนี่ย
โอ้ยจะจีแปลอย่างยากแล้วเนาะ โนตัวเละๆโนหัวแดงตัวนั้น
แม่นม
โนหัวแดง
นมไม่ยอม
แมน ไปว่าตันดอกย่าพอ
ไปยังไงคุณจาน
เดี๋ยวนี้เพิ่นส่งราชทูตเขามาแล้ว
ราชทูต
ราชทูตล่ะเขามาหอดประตูเมืองเสเพิ่นเขาเผาว่า
เชิญราชทูตเขามาเลย
ขอเชิญราชทูตทั้งหลังโอ้ มันก็ใส่ชุดสีแดงเออแต่ว่า
ขอถวายบังคมพระองค์ทั้งสองพระเจ้าค่ะ
ความสุขจงมีแก่ท่านเถิดราชทูตทั้งหลาย
คือตัเสดอกพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหมดเนี่ยได้รับคำสั่งจากพญาแสนปาง มาทูลถามว่า เป็นอย่างนะพระองค์คือบ่ทรงสวยบรรณาการคือเคยปฏิบัติมาสะดอกพระองค์พระเจ้าค่ะ
ท่านทูตเอ้ย บ้านเมืองของเฮาตอนนี้เกิดกาลีไปทัว เมียจนได้ป๋าผัวบวชจนนี้จากน้ำเสือสร้างบ่แก่นไทย ฝนบ่ตกต่ำไต้ ดินหากไงปัญญัง
ไงแหละ
แม่นของกินในว่างกระไดก่อยมันหมู่
แรงดิ
ให้เอ็นดูโตขาผู้กำลังจนยาก
ยากแฮะ
ความลำบากแท้ๆในตอนนี้ดอกทานเอ้ยเครื่องราชบรรณาการที่เราขาดทรงปีนี้เราขอผัดขอนัดไปเป็นปีหน้าซะเนาะท่านทูตเนาะ
เออ
ขอเดชะ พระดำรัสของพระองค์ท่านสั่งมาให้เอาไป บ่ได้อย่างหนึ่ง ก็ต้องเอาอย่างหนึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเล่านี่สุภกรรมสนองพระองค์
ฮะคุณจัน เจ้าเข้าใจว่าจังไหนว่าว่าได้อย่างใดก็ต้องเอาอย่างหนึ่งนะ
โอ้ยแกมันปึกด้วยเลยเป็นพญาอย่างดี
เอาก็ถามคุณจันว่าเจ้าเข้าใจว่าจังไหนเอา
เอาใจว่าคันเพิ่นบ่ได้เขาสารเพิ่นเดียวเขาเปียก
นี่
คันบ่ได้หัวค่อยเสียกเพิ่นเดียวหัวค่อยแว่เนี่ย
คุณจาน ไม่ได้หมายว่าแบบว่าหมายแบบท่านนี่
แปลแปลงสั่น
หมายความว่าถ้าว่าได้สิ่งของติดไม้ติดมือกลับไปเมืองแสนปัง ราชทูตชุมนี้ห้ามกลับ
เออ ย่าแพ้เขาเจ็ด
เนี่ยพอ
ย่าพอเขาเจ็ดจังไหนล่ะย่าพอ
เอาจังสี่กันแล้วกันท่านทูต เครื่องบรรณาการเราคงสิบ่มีให้แต่ว่า เราน่ะสิขอมอบสีสุร่างกระปางทิพย์ ให้ไปเป็นบาทจาริกาแห่งเมืองแสนปังท่านทูตสิเห็นดีกับเราบ่ฮะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้นนะก็บ่ว่าจังใดดอกพระองค์แต่ว่าพระธิดาของท่านสิว่าจังใดพระองค์
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ในเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมาเป็นเช่นนี้แล้วลูกกสิขอยอมรับเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเฮาเพคะเสด็จพ่อ
เอาละ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ เราขอฝากสีสุร่างป่างทิพย์ในการเดินทางไปเมืองแสนปังในครั้งนี้ให้ท่านทูตดูแลด้วยนะ
บ่ต้องเป็นห่วงดอกพระเจ้าค่ะพระองค์
สีสุร่างป่างทิพย์ลูกพอ
เพคะ
ไปอยู่เมืองแสนปังให้เป็นคนวานอนสอนง่ายอย่าดื้ออย่าเหมือนเด้อลูกเด้อ
พระธิดา
พระธิดา
ล่าย่าพอท่านตัวขนาด
ย่ำใดก็เอิดตัวย่ำนั่นเนาะกักจักหน่อยเนี่ยเป็นยัง
สีสุรังนางน้อยสิพ้อยไก่ภาคพา
ให้พระธิดาผู้ขาไปตัดอ้อยเด้อ
ย น้ำตานางลิ้นไหล
เนี่ยแหละเราก็ต้องถือว่า
พอปานฝนหยาดฝ่า
ถ้าจะว่าไปขายลอตเตอรี่หรอก
หำหน้าห่วงหลัง
แต่เดี๋ยวตนศาสตร์ผู้น้อยๆก็ได้
สิ่งใดโลกผาดพังอภัยแน่ความเดิม โลกสิไกลมันดาพังบิดาไทย ลาเดินให้คุณหน่อยสนมนางวีแก
โชคดีพระธิดาเอ้ย
ลาเดอผาและแป้งสบายได้เบียงองค์
เอาแม่นมไปน้ำก็ได้ดอก
เจ้าพงเหินพายสิไกลน้องของ เธอ แพ้สิไกลจากผาน้ำตาย้อยเย้าไหล ลาก่อนเด้อแก่นไทยสองท่านให้บ้านสูง
ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ให้สนุกคือหลังอยู่ไฟวังเอ่ยนอเวียง ฟ้า ลูกขอลาเสด็จพ่อเสด็จแม่นะ